ไม่ได้กินนานมาก สำหรับขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ดูเส้นขนมจีนเขาดิ ยาวมากทุกคน ร้านนี้ไม่เคยซื้อนะคะ ร้านประจำเขา กลับไปแล้วป้าเล็กไปสาย ได้ร้านนี้มาโหยาว เส้นยาวถูกใจมาก อืม สวัสดีค่ะ กินกับป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะ นี่ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ เห็นน้องพิมพ์กินหลายวันละ อยากมาก วันนี้ได้โอกาสนะคะ กินกับ ผักบุ้งลวกนะคะ ทุกคน แล้วก็ ถั่วพู ส้มผักเสี้ยน ผักก้านจอง ไข่ต้ม มากินด้วยกันนะคะ แล้วป้าเล็กก็มีน้ำดอกอัญชันด้วยนะคะ วันนี้ไม่เป็นสีม่วง เพราะว่าไม่มี น้ำมะนาว คำแรก เห็นน้องม้วนเส้นแล้วเป็นตาแซบเป็นตาแซบ เราก็น้ำลายไหล โอ้ย ม้วนไม่เป็นก็ยากนะคะ อืม อืม ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งลวก ชอบกินผักบุ้งลวกนะคะทุกคน ถ้าผักบุ้งดิบส่วนมากก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ <laughs> ก็มันไม่ใช่สไตล์นะมันก็จะเก๊ๆกังๆหน่อยแต่อยากนะคะ อืม อร่อยมาก อร่อยสมกับที่เราอยาก ไม่ได้กินนานมาก สำหรับขนมจีนซาวน้ำปลาร้า เส้นขนมจีนเขาดิ ยาวมากทุกคน ร้านนี้ไม่เคยซื้อนะคะ ร้านประจำเขา กลับไปแล้วป้าเล็กไปสาย ได้ร้านนี้มาโหยาว เส้นยาวถูกใจมาก อืม ต้นผักเสี้ยน ดูดิทุกคน ต้นยาวมาก คำใหญ่ๆ จัดไป อืม ชอบมาก ผักกันจองลวก แต่ละคำทุกคน ใหญ่มาก อืม ลองปลาร้ายี่ห้อใหม่ก็อร่อยดีนะ ไม่เค็มมาก ฝนตกแดดออก เสียงฝนปล่อยก็แป๊ะก็แป๊ะก็แป๊ะ รู้สึกมีความสุข ได้กินสมอยาก ก็จะกินตั้งหลายวันแล้ว ไม่ได้ออกไปซื้อขนมจีนสักที อืมอาปาก อืม ส้มผักเสี้ยนกับขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเข้ากันมาก ไข่ต้มเหยาะซอส ชื่นใจ อิ่มแล้วนะคะ อืดมากๆเลย สมอยากมากๆเลยนะคะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าวันนี้แซ่บหลายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์ แล้วก็ทุกแชร์ด้วยนะคะ